มันฮ้อน มันฮ้อน ไป ไปลงน้ำไป มันร้อน มันร้อนลูก ไป ลงน้ำเร็วๆ เร็วๆ ไปย่าง อุ้ย ขี้ตมเต็มโตหนึ่งอันนี้ จะไปเกิดขี้ตมมาตะเลอะอันนี้ ไปลงน้ำ ลงน้ำ มันฮ้อนลูก มันฮ้อน ไปลงน้ำ ลงน้ำ จะกิน จะกิน มาลงน้ำซะก่อน มาเร็ว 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 ไปลงไป ลงน้ำซะก่อน ไปลงน้ำลูก ลงน้ำ ไป ไป ลงไป ลงน้ำลูก ลงน้ำ ไป ไป อ้าว เหยียบเสือกันตะพืดตะเพื่อบัดนี้ อีห่านดาวนะแม่ เหยียบเสือเขาอยู่เลยนี่แม่ แม่อีดาวเหยียบเสือ ไป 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 ลงน้ำลูก ลงน้ำ ลงน้ำ มันร้อน เร็ว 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 เออ ลงน้ำลูก ลงน้ำ ไป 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 ลงน้ำเด้อ มันฮ้อนเด้อ โอ้ย อากาศร้อน เล่นน้ำสบายใจเลย ไป ลงไป ลงไป ลงน้ำซะก่อน จะขึ้นไปกินหญ้า ไป มันฮ้อน เอ้ย ได้เวลาถอนหญ้าให้ไอ้ตัวเล็กแล้ว คือหมู่ใครละบ่ ค้านหากินหญ้ามาหยาดตะเฮา เฮ้ย